เป็นไข้หวัดใหญ่จนหัวใจหยุดเต้นเกือบเสียชีวิตเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่เป็นแชร์เคสจริงนะ คนไข้เนี่ยอายุประมาณ 50 กว่าแล้ว เป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็มารวมตรวจแผนกผู้ป่วยนอก OPD เลย แผนกอายุรกรรมความดันไขมันเบาหวานอย่างเงี้ย ระหว่างตรวจก็หมดสติไปหัวใจหยุดเต้น หัวใจเต้นเป็นจังหวะชนิด VF Ventricular Fibrillation ซึ่งอันตรายสูงสุดนะครับ ก็ทีมก็ตามทีมปั๊มหัวใจมา แล้วก็ช็อกหัวใจ จนหัวใจกลับมาเต้นปกติได้ ปั๊มหัวใจต่อไปอีก 20 นาที ให้ยากระตุ้นหัวใจนะครับสุดท้ายคนไข้กลับมาเป็นปกติได้นะครับ แล้วก็รอดชีวิตได้เหมือนปาฏิหาริย์นะ มาแชร์เคสเพราะว่าแค่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ลามไปถึงหัวใจได้ หรือแม้กระทั่งเป็นลงปอดเนี่ยก็ทำให้ขาดออกซิเจน จนกระทั่งหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เช่นเดียวกันอันช่วงนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหมครับอุบัติการณ์ของโรคไข้หวัดใหญ่ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับ จะได้ไม่มีเวลาเป็นจะได้อาการไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะได้มีความปลอดภัยกันมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็มาแชร์เคสสั้นๆครับเคสจริงเลยนะ